โอ้โหเอาใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าแพนด้าดูฮะโอ้โหตัวใหญ่มาก อืม เนี่ยเราสังเกตว่าเจ้าแพนด้ามันจะไม่เข้าด้านหลังนะเพราะว่ามันกลัวหางฟาด เนี่ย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 ระวังนะเทพมิตร <laughs> นั่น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 โอ้โห ระวังระวัง เอ้ยเนี่ย มันขู่ด้วยนะมันขู่ด้วยนะ นั่นนะ ก็มันกลับมาทางนี้ เฮ้ยตกลงจะให้ไปหรือไม่ให้ไปเนี่ย เออ เออเออน่าน่าน่าระวังนะ ระวังโดนเฮ่ฟาดหางนะเทพ โอ้โหดูดูดู นี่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 อุ้ยเอาเอา นี่นี่นี่
วัวมันจะกัดคอแต่เช้ากัดคอเกือบตายตัวหนึ่ง
อื ม อืมนี่ฮะ ใหญ่เอาใหญ่เอ้ยระวัง เดี๋ยวมันก็จะไปแต่ว่า ไอ้แพนด้ามันไปดักหน้ามันไง อืม แน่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 เห็นไหมล่ะ เออน่าน่าโอ้โห เฮ้ยฟาด หางหักเลยนะ
วัวให้มันไปดิ
อืม ดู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  ช่วยกันน่าช่วยกันทั้งลูกพี่ลูกน้อง ดู <laughs> เอ้ยดูระวัง นี่เห็นไหม เคยเห็นไหมเฮ้ฟาดหางอ่ะ นี่ดูดูให้ดูเฮ้ฟาดหาง เอ้ยนี่นี่เฮ้ฟาดหางเคยเห็นไหม เออน่ะไปละอ่ะมีช่องทางไปแล้วเออเอา ดูฮะค่อยๆเลื้อยไปอืม ช่วยกันทีทั้งลูกพี่ลูกน้องเอ้ย <laughs> มันฉลาดกันนะ อ่ะโอเคเรียบร้อย นี่เอา <laughs>